พม่า พลา พราน บ้านเมืองวาย เรือรอดตายมาตั้งกลุ่ม หาชุม ชน พระเจ้าตากมหาราชชาตินักรบ ทรงสยบ พ้องภัย ไทยทุก หน ทรงรวมชาติรวมใจ ไทยทุกคน ตั้งกรุงธน ราชธานีเป็นสี ไทย เย็นสิระ มหาราช ชาติสยาม ทุกเขตคามแส่สองกอง สวาย พระวีรกรรม ยังสถิตในใจไทย ลูกหลานไทยซึ่งสาบ ไปตราบเมื่อ นาน ขอบารมี องค์เจ้าตากทรงปกชาติ โดนจิตราชรู้รัก สมัครสมาน ปวงทุกโศกโรคภัยอย่าได้ ผ่าน เหล่าลูกหลานเกษมสวัสดิ์ วัฒน ธนา น้อมอัญเชิญพระเจ้าตากสินมหาราช มาอยู่ประยา สู่มณฑล พระพลา นี้ รับเครื่องราชสักการะบูชา มหาพิธี น้อมสดุดีบวงสรวง ดวงพระ วิญญาณ